สวัสดีค่ะ วันนี้ใบเตยมาทำคลิปสั้นๆนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณเกี่ยวกับความรักนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ ก็ทุกๆสถานะสามารถฟังได้เลยนะคะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยที่เดิม <laughs> ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันได้เลยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจนะคะ แล้ววันนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะสื่อสารเกี่ยวกับเรายังไงเกี่ยวกับความรักยังไงแบบไหนมีไพ่สามกองนะคะหนึ่ง สองและสาม หนึ่ง สองและสามตั้งจิตอธิษฐานเลือกเลยจ้าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไพ่อยากจะสื่อสารเรื่องใดกับเรานะคะใครอยากจะดูดวงนะคะก็สามารถจองคิวได้กับพี่แอดมินนะคะค่าครูไม่จำกัดนะจ๊ะส่วนใครนะคะที่อยากจะลงทะเบียนเรียนออนไลน์นะคะออนไลน์นะเออนะคะสามารถลงทะเบียนเรียนได้ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะใบเตยเปิดสอนสองคอร์สคนที่มีพื้นฐานแล้วแนะนำ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่วนใครที่ยังไม่เคยมีพื้นฐานเลยเกี่ยวกับการ อ่านไพ่นะคะแนะนำ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะเวลาสามารถปรับได้นะคะใบเตยไม่ได้ฟริกเวลานะคะบางคนทำงานเป็นกะทำงานเช้าบ่ายดึกก็อาจจะไม่ได้มีเวลาตรงกับใบเตยนะคะเพราะฉะนั้นก็ปรับจูนเวลาให้ตรงกันได้เลยจ้าใครสนใจตะกรุดนะคะก็มีตะกรุดปูพญานาคนะคะรุ่นนี้นะคะเป็นหินยูนาคายดูดเงินบวกกับ Green Tiger Eye นะคะเสริมทรัพย์รับโชคดูดเงินดูดทองก็แนะนำได้เลยนะคะรุ่นนี้แล้วก็เป็นรุ่นนี้นะคะเป็นจี้ถุงทองนะคะบวกกับหยกน้ำผึ้งสีเหลืองนะคะแบบนี้นะคะสนใจก็สอบถามสั่งจองได้เลยเจรจาค้าขายราบรื่นราบรื่นนะคะค้าขายดีนะคะแล้วก็รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นปูเวศนะคะบวกกับจี้ถุงทองนะคะออกแบบพิเศษเพื่อคุณเลยค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกหรือเป็นชาววันศุกร์ก็ได้นะคะละมุนละไมมากเด้อขอบอกรุ่นนี้นะคะเป็น Blue Tiger Eye นะคะเสริมสมาธิด้วยแล้วปู่เวสสุวรรณท่านก็ช่วยเรื่องของโชคลาภเงินทองอยู่แล้วนะคะค้าขายราบรื่นร่ำรวยนะคะปูปูเวศไปแล้วทีนี้มาที่องค์พ่อพระพิฆเนศค่ะเป็นหยกขาวแบบนี้นะคะหยกขาวแบบนี้สวยๆละมุนละมุนมีเส้นเดียวนะคะใครสนใจก็สอบถามแล้วก็สั่งจองได้เลยค่ะ โอเค เราเข้าสู่ช่วงของการทำนายกันเลยค่ะใบเตยมาสั้นๆนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองหนึ่งด้วยนะคะเจอเจอกับใบเตยวันนี้ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะหมุนมาจนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณเกี่ยวกับเรื่องของความรักของคุณนะคะ ขึ้นมาใบนี้เป็น The Sun นะคะ แล้วก็ Death นะคะ โอเค ไพ่ Death กับ The Sun ขึ้นมาเนี่ยมันก็บอกอะไรเราได้หลายอย่างเหมือนกันเด้อ โอเค อัศวินถือไม้แล้วก็สิบดาบแล้วก็สิบสิบเหรียญนะคะใบเตยก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมไพ่ถึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตอนที่สับไพ่เป็นกองกองเนี่ยก็ตั้งจิตอธิษฐานให้คุณแล้วนะคะ ก็สิบเต็มสิบทุกอย่างเลยนะ ทั้งสิบเหรียญทั้งสิบดาบนะคะ แล้วก็ The Sun มาพร้อมกับ Death ใบเตยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสถานการณ์ของคุณตอนนี้เป็นยังไง มันก็ คือดีก็คือดีสุดน่ะนะคะ ถ้าเจ็บก็คือเจ็บสุดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะใบเตยก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นคนซ้ายจัดขวาจัดหรือเปล่านะคะ หรือว่าคุณกำลังดิวอยู่กับต่างชาติต่างภาษาดิวอยู่กับพ่อม่ายแม่ม่ายอยู่หรือเปล่า คือดิวอยู่กับคนที่เคยมีปมเรื่องความสัมพันธ์หรือเปล่า มันก็เลยขึ้นมาเป็นสิบดาบขึ้นมาเป็น Death นะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ในกรณีนี้นะคะ เขาคนนั้นเป็นคนจริงจังจริงใจนะคะ ค่อนข้างที่จะดุนะคำไหนคำนั้นกล้าพูดกล้าตัดสินใจ แล้วเป็นคนที่ซ้ายจัดขวาจัดคล้ายๆคุณเลยนะคะ คือกล้ากล้าที่จะพูดกล้าที่จะปฏิเสธนะใบเตยว่า ถ้าคุณดิวอยู่กับลักษณะนี้เนี่ยมันก็จะไปต่อกันได้อยู่นะคะ ไปต่อได้เรื่อยๆ มีโอกาสได้สานสัมพันธ์ ได้สร้างครอบครัวได้มีคอมมิชเมนต์ร่วมกัน กรณีคุณที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เมื่อกี้คนมีคู่นะ กรณีที่เราดิวอยู่กับคนที่ไม่โสดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่เคยมีปมเรื่องความสัมพันธ์เนาะเมื่อกี้ตัดไปนะคะ ทีนี้มาที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใบเตยบอกเลยว่าถ้าคุณเจ็บมากๆนะคะ เจ็บมากๆถึงถึงขั้นที่แบบเอ้ยมันทนไม่ได้แล้วใบเตย มันควรจะหยุดแล้วความสัมพันธ์เนี้ย ก็คือคุณน่าจะได้คำตอบที่ดีให้กับตัวเองอะคือมันไม่ไหว มันมันมันเกิน limit ที่คุณควรจะอดทนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะตัดสินใจไปเลยว่า คุณจะเจอทางออกที่ดี เพราะว่า The Sun ขึ้นมาพร้อมกับ Death นะ คือถ้าจบแล้วมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งอกหักมาหมาดๆ เพิ่งเจ็บมาเลยค่ะใบเตย เปิดเลือกกองหนึ่งเนี่ยเพิ่งเจ็บเพิ่งอกหักมานะคะ เหมือนที่ไพ่บอกเลยค่ะ เนี่ยก็อยากจะบอกว่าชีวิตของคุณกำลังจะไปได้ดี อย่าเสียใจค่ะ อย่าอย่าน้อยใจในโชคชะตา เพราะว่าอะไรที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ คุณจะได้ไปเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารกับคุณและอยากจะบอกกล่าวคุณนะจ๊ะ เห็นไหมคะว่ามันไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอกที่มันขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ยบางท่านก็เพิ่งจบจริง ๆนะคะ ก็อวยพรให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองสองด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเรานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักของเรานะคะ โอ้ย The Lover ขึ้นมาคืออะไร The Lover คืออะไรสิบไม้คืออะไรนะคะ Hermit นะคะ แล้วก็หกถ้วย แล้วก็ห้าถ้วยนะคะใบเตยก็ไม่รู้ว่าคุณมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นเรื่องในอดีตที่คุณแบบโอ้ยลืมไม่ได้ค่ะใบเตย ทุกครั้งที่นึกถึงเขาก็นะ จะวนกลับไปคิดถึงเขาทุกทีนะคะ ถ้าเขากลับมาแล้วก็พร้อมจะ support ก็พร้อมจะให้โอกาสเขาอะไรอย่างนี้นะคะบางคนถ้าเป็นสายโสดเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของโส ดโสดโสดแบบสนิทโสดแบบ โสดแบบทำแต่งานอะสิบไม้อะทำแต่งานไม่ได้สนใจถึงจะมีใครเข้ามาก็ก็ไม่ได้สนใจเท่าที่ควรนะคะอันนี้คือสายโสดสายโสดจริงๆแล้วจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณนะเออเป็นคนบ้างานเหมือนคุณเลยนะเหมือนกระจกได้สะท้อนตัวเองเลยนะสายโสดนะส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะมันจะจริงจังขึ้นนะคะมันจะจริงจังขึ้นแล้วก็ความรู้สึกมันจะชัดเจนขึ้นนะคะใบเตยไม่รู้ว่าคุณมี choice หรือเปล่าหรือเขาคนนั้นมี choice หรือเปล่าเพราะ The Lover ขึ้นมา Love ที่มี S นะคะ <laughs> มันก็อาจจะเป็นความรักที่มันไม่ใช่แค่เรากับเขาแค่สองคนนะคุณมันมีปัจจัยอื่นๆมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะมันมีปัจจัยอื่นๆมาเกี่ยวข้องด้วยถ้าไม่ใช่เรื่องคนก็เป็นเรื่องงานก็เป็นเรื่องครอบครัวนะคะปัจจัยภายนอกที่มามีอิทธิพลในความสัมพันธ์นี้นะคะส่วนส่วนใครเออที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วคือเป็นคู่แล้วเป็นแฟนชัดเจนแล้วนะคะมั่นคงแล้วก็เป็นช่วงที่คุณกับเขาจะสร้างอนาคตร่วมกันอาจจะพูดถึงเรื่องอนาคตแบบจริงจังมากยิ่งขึ้นนะคะเออเราจะทำยังไงเราถึงจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นได้คือมันจะเป็นลักษณะของการพูดคุยเพื่อตกลงกันเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องการแต่งงานก็ได้ทีนี้ ใครที่รอคนเก่ากลับมา ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอกันนะคะจะได้กลับมาวนกลับมาเจอกันอีกครั้งใบเตยก็ไม่รู้นะบางท่านเนี่ยอาจจะยังลืมความสัมพันธ์เก่าๆไม่ได้ลืมรักครั้งเก่าไม่ได้ก็มีเกณฑ์ว่าเขาคนนั้นจะวนกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งนะจ๊ะขอบอกก็มีโอกาสได้วนกลับมาเจอกันนะคะถ้าถามถ้าตั้งจิตถามว่าเออคนเก่าจะวนกลับมาไหมก็มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมานะคะประมาณนี้กองสองขอให้คุณโชคดีเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองสามด้วยนะคะเรามาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรเราเกี่ยวกับเรื่องของความรักของเราโย่นะคะกองสาม <laughs> อ่านไพ่ยังไงเนี่ย <laughs> อ้อยสามดาบคืออะไรนะคะงงมากแม่อะไรยังไงเนี่ยชีวิตเหมือนจะดีนะเรื่องการงานน่ะแต่มาเรื่องความรักทำไมมันปวดตับจังเลยนะคะขึ้นมาเป็น The Strength ขึ้นมาเป็น The Moon โอ้ยนะคะสองไม้คุณคุณยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้องมาโฟกัสที่เรื่องของความรักของความสัมพันธ์นะเรื่องไหนที่มันทำให้คุณเจ็บปวดเรื่องไหนที่มันทำให้คุณเสียใจ toxic หรือรู้สึกไม่สบายใจเบรกมันไว้ก่อนพักก่อนนะคะถึงเวลาที่เราจะต้องไปโฟกัสที่เรื่องของการงานนะคะการงานของคุณกำลังจะเป็นไปได้สวยไปได้ดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักพักไว้ก่อนบางท่านถ้าอยู่ในประเด็นความรักเป็นรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ความรักที่จะต้องเป็นความลับรู้กันแค่เราสองคนอะไรอย่างนี้นะคะก็ปวดจิตปวดใจอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถึงเวลาก็ค่อยว่ากันค่อยๆไป ค่อยไปจริงจังนะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องพักหัวใจของคุณก่อนนะคะ The Moon กับสามดาบขึ้นมาเนี่ยนะ พื้นดินแตกสะเทือนทีเดียวนะคะ <laughs> เนี่ยนะก็มันไม่ได้มีแค่เราคนเดียวนะคะในในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันมีปัจจัยอื่นๆมาแวดล้อมด้วยบางคนอาจจะไม่ได้มีประเด็นเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าอะไรหรอกบางคนก็อาจจะมีประเด็นเรื่องการเงินเรื่องการงานเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องคนเรื่องความแตกต่างกันเรื่องฐานะทางสังคมที่มันต่างกันมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาได้ยากนะคะหรือเอ่อมันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบทุ่มเทมากอีกฝ่ายเนี่ยให้ไม่เท่ากันมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดนะคะแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นในลักษณะไหนใบเตยมองว่ามันยังไม่ใช่ช่วงที่เราจะต้องมาสนใจเรื่องนี้เท่าที่ควรอะไปไปไปโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่านะคะอย่าให้หัวใจเราเจ็บช้ำไปมากกว่านี้เลยเนาะเนาะพักก่อนนะคะก็สำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์ว่า จะมีคนที่ มีคนเจ้าชู้เข้ามาในชีวิตคุณหรือเขาเข้ามาหลอกลวงคุณน่ะอันนี้ต้องระมัดระวังนะส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยใบเตยยังไม่ได้เห็นแนวทางที่มันจะชัดเจนขึ้นนะมันยังคลุมเครืออยู่นะจ๊ะส่วนคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วคือชัดเจนอยู่แล้วว่าเออเป็นแฟนกันนะก็เป็นช่วงเวลาที่จะต้องคุยกันไม่ใช่ว่ามีอะไรก็เก็บไว้คนเดียวไม่เปิดเผยไม่คุยไม่พูดให้เขาตรัสรู้เองไม่ได้นะคะจะต้องพูดจะต้องสื่อสารกันนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเข้าใจผิดกันใหญ่โตมโหฬารทะเลาะงองแงงกันได้เลยอันนี้กรณีคนมีคู่ส่วนคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใบเตยให้กำลังใจนะสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องเลือกทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมออยู่แล้วแหละนะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้คุณโชคดีนะคะเจอกับใบเตยคลิปหน้านะคะพอแค่นี้แหละสวัสดีค่ะบ๊ายบาย